ภายหลังเหตุการณ์ท่อส่งก๊าซเส้นที่ 2 รั่ว ในพื้นที่ตำบลเปร็ง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อเดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นมา ปตท.ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย บูรณาการฟื้นฟู และพัฒนาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูพัฒนาพื้นที่ในตำบลเปร็งนั้น ปตท.ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน 2 ชั้นหลังใหม่ ให้แก่โรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี และก่อสร้างบ้านพักให้แก่สถานีตำรวจภูธรเปร็ง โดยในส่วนของโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดีนั้น ทางโรงเรียนจะใช้เป็นอาคารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประกอบด้วยห้องเรียนวิทยาศาสตร์ 1 ห้อง ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ 2 ห้อง และห้องเรียนปกติ 2 ห้อง และในส่วนของบ้านพักตำรวจสภ.เปร็ง ประกอบด้วยบ้านพักสวัสดิการสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 16 ครอบครัว ปัจจุบันปตท.ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมส่งมอบให้แก่ทั้งสองหน่วยงาน เพื่อเข้าใช้ประโยชน์ต่อไป